ครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาประกอบ2035นะครับสีเหลืองนะครับผมโอเคเริ่มกันเลย โอเคครับวันนี้ก็ล้อหลังนะครับ ล้อหลังจะมีเฟืองด้าน ใดด้านหนึ่งนะครับเสียบเข้าไปนะครับ โอเคครับแล้วก็ลองแหวนนะครับ โอเคครับแล้วก็มาน็อตล้อนะครับ ขันให้พออยู่ครับ แล้วก็ขันเข้าไปครับ แล้วก็มาประกอบล้ออีกข้างนึงครับที่มีเฟืองเหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็น2มอเตอร์นะครับ จะไม่ลองแหวนด้านในนะครับ ลองแหวนด้านนอกอย่างเดียวโอเคครับลองแหวนครับ
อันนี้ต้องขันพร้อมกันนะครับ
โอเคอันนี้ขันพร้อมกันนะครับขันพอตึงมือนะครับผม ไม่ต้องแน่นเกินไปไม่ต้องหลวมเกินไปนะครับให้พอดีให้ ล้อหมุนพอดีนะครับผม โอเคครับผมต่อมาครับ ที่ขอบล้อครับ ที่ขอบล้ออีกอันนะครับ โอเคใส่ให้ตรงร่องนะครับมันจะมีร่องอยู่นะครับตรงล้อนะครับ
ไปล้อหน้าครับ
โอเคต่อไปล้อหน้านะครับโอเค อันนี้ช่างกำลังกับรถอยู่นะครับผม โอเคครับ
อันนี้ต้องลองใหม่
นี่ก็ต้องล้อหน้าต้องเป็นแกนยังไงครับลองพลิกรถให้ดูหน่อยครับ โอเคพลิกรถครับอีกพลิกข้างๆครับ โอเคครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับมันจะมีมอเตอร์นะครับมันจะมีเหมือนเม็ดกั้นแหวนอีกทีนะครับผมแล้วก็ล้อหน้าจะไม่มีเฟืองนะครับ ลองแหวนไปก่อนครับ1ตัวนะครับ แล้วก็ใส่ล้อเข้าไปครับ โอเคแหวนก็จะไปคั่นตรงหมุดพอดีนะครับ พอลองแหวนเสร็จปุ๊บใส่ล้อเสร็จปุ๊บก็ใส่แหวนอีกตัวนึงครับเข้าไปปุ๊บแล้วก็น็อตล้อนะครับ
อันนี้ขันได้เลย
โอเค อันนี้ก็ขันได้เลยนะครับไม่ต้องรออีกฝั่งนึงครับเพราะว่ามันเป็นแกนล็อกเลยนะครับผม โอเคครับไม่ต้องแน่นไปไม่ต้องหลวมกันไปครับให้พอดีนะครับผม
ใส่เหมือนกัน
ใส่เหมือนกันครับ ทั้ง เหมือนทั้งเมื่อกี้นะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับ นี่โอเคครับ วันนี้ช่างกินข้าวยังครับวันนี้
ยังเลยครับ
โอเคครับผมกินข้าวกินปลาบ้างนะเป็นห่วงนะ
ลุงไง
โอเคครับ เดี๋ยวก็ประกอบล้อหน้าเสร็จปุ๊บเราก็ ใส่ที่ครอบล้อเหมือนเดิมนะครับเหมือนล้อหลังนะครับ เราก็ใส่ขันเข้าไปครับ โอเคแล้วก็ใส่ที่ครอบล้อเหมือนเดิมครับ
หลังบ้าน
โอเคครับผม เราก็ใส่ที่ครอบล้อไปครับ
ต่อไปเราจะมา
ประกอบพวงมาลัยนะครับ
เราต้องประกอบพวงมาลัยก่อน
นะครับผมถ้าไม่ใช่วันพระประกอบพวงมาลัยได้ไหม
อะไรนะครับ
ถ้าไม่ใช่วันพระประกอบพวงมาลัยได้ไหม
ได้ครับ
ครับผม
ครับผม
<laughs> เงียบคลิป โอเค มาต่อ <laughs> มาพวงมาลัยต่อเลยครับผมประกอบครับ ครับผม ช่างคนนี้อารมณ์ดีนะครับผมของไม่ขาดครับช่วงนี้ แต่ของไม่มีเลย <laughs> โอเคนะครับผมต่อมาเลยครับต่อเลยครับไม่ต้องคัดครับไปเลยครับ หาอะไรครับ น็อตครับน็อตนะครับโอเค stop ก่อน โอเคนะครับแล้วก็มาประกอบพวงมาลัยต่อนะครับเมื่อกี้ช่างลืมของครับ <laughs> โอเคครับแล้วก็เสียบพวงมาลัยนะครับ
เราสวมเข้าไป
เอามือออกแป๊บนึงได้ไหมเอาดึงออกมาใหม่ได้ไหมดูขั้วปลั๊กแบบเมื่อกี้นี่ โอเคครับมันจะเป็นขั้วปลั๊กแบนนะครับเสียบให้ตามร่องนะครับโอเคใส่เลยครับ
ยัดลงไปก่อน แล้วก็ อย่างนี้ กดลงเลย
กดลงไปเลยครับให้ตรงล็อกนะครับ จะมีล็อกนะครับ โอเคพอตรงล็อกเสร็จปุ๊บก็ลองโยกก่อนนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนต่อมาครับผม ใส่เลยครับ ใส่เบาะนะครับ ใส่ขั้วแบตแล้วยัง ใส่แล้วครับ ผมแดงตรงแดงดำตรงดำนะครับแล้วก็เขี้ยวก็ต้องล็อกนะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็ดันนะครับ เราดูเขี้ยวก่อนนะครับ แล้วก็สายเบลก็ต้องดึงขึ้นนะครับให้เรียงดีๆนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปปึ๊กก็จะอยู่นะครับ คราวนี้ก็ไขน็อตนะครับ ไขน็อตเข้าไปครับ ช่างหนุ่มครับเอา สว่านให้น้องนะครับ <laughs>
ได้
โอเคนะครับ มาแล้วครับสว่านนะครับโดนขโมยไปครับ <laughs> โอเค โอเค พอขันบอร์ดเสร็จแล้วครับผมก็ มาใส่อะไรต่อครับ
อันนี้กระจก
กระจกต่อนะครับผม เราก็จะวางตามร่องนะครับตรงเขี้ยวครับมันจะมีเขี้ยวเนี่ยครับผมโอเคช่างชี้ให้ดูนะครับ ตัวมีเขี้ยวไหมมีเขี้ยวไหม
นี่ครับ
โอเคครับกัดไหมครับเนี่ย
กัดครับ
<laughs>
เราก็กดลงไปเลย
กดลงไปเลยนะครับผมถ้าจะแน่นๆก็เอามือตบๆนะครับ ตบร่องๆครับใช้สันมือตบครับ โอเคครับแน่นแล้วก็ลองเช็คดึงดู <laughs> โอเคไม่หลุดก็คือใช้ได้ครับ
ต่อไป
ต่อไปก็สปอยเลอร์นะครับหลังครับ ใส่ตามร่องนะครับมันก็จะเป็นบล็อกเข้าไปนะครับ ใส่แนวนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค นะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับ ได้ยังได้ยัง ได้ไหมตรงกลางได้ไหม โอเคโอเคนะครับแล้วก็มาใส่กระจกข้างนะครับ โอเคกระจกข้างครับซ้ายขวานะครับ อย่าใส่ผิดนะครับดึงออกยากนะครับ
เล็งดีๆนะครับ
<laughs> เล็งดีนะครับ
ให้มันเข้าล็อกของมัน
โอเคเฮ้ยถูกเหรอโอเคเอาดู หยอกหยอกหยอก <laughs> โอเคใส่เข้าไปนะครับมันก็จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ก็อีกข้างนะครับ โอเค
โอเคครับ
อุปกรณ์ที่เหลือก็จะมีสายชาร์จกับรีโมทนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับช่างฟ้อง
ครับผม
นะชูสองนิ้วชูสองนิ้วครับชูสองนิ้วชูตายครับผมสวัสดีครับ